ใช่ยังบ่นี่ฮะ
ไปก็อยู่เรื่อยๆเป็น เป็นทึบ
โบ ไหวมันมันคันหักแล้วอ่ะ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับเข้ากลับมาฮอดนะครับเรียบฟังดอนเกษตรนะครับบ้านดอนลับ นะครับบ้านดอนลับเมืองหินบูนแขวงขมวนสปปลาวครับวันนี้เฮาสีลอยเอาปลาลาวไปนะครับเอกการไหลมองครับพี่น้องครับไหลมอง อู้เฮาสิไหลไปทางลาวได้ครับ <laughs> โอ้ ปกติเฮาสิเอาเหือไปทางไทยครับวันนี้เฮาสิเอาเหือเข้าไปทางลาวครับโยนลงไปแล้วครับพี่น้องครับเฮ้ย สำหรับมองของเฮานะครับมองของเฮากับเป็นมองสองสั้นครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มองสองสั้น นะ มองสองสั้นขนาดสิบสองกับสี่เซนครึ่งครับมื้อนี้ครับบอกพี่น้องเอ้ยน้ำโขงก็ใส ปานน้ำทะเลนะครับพุ่น นี่นะครับเขาเรียกกวักครับพายเหือครับพายเหือกับวิธีพายเหือนะครับวาดอันนี้เป็นห้องวาดนะครับพี่น้องครับ โอ้มาแล้วบอกกัน ครับครับพี่น้องครับตั้งแต่สวัสดีครับพี่น้องทางไทยนั่นละครับตรงบอลครับ ผมบอกกับปีกับดอกนะครับโอ้ยทักทายแล้วล่ะครับพี่น้องครับเช้านี้ครับโอ้ย วันนี้โตอาวุธลับหลายใช่ปะ ไปหาอยู่หากินครับพี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย หน้าที่ของผัวก็คือหาอยู่หากิน มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียหาเงินหาค่ำมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียทั้งเมียในเมียน้อยอย่าให้อดอย่าให้อยากครับ งานเราเงินเมีย <laughs> เวียกมีงานมีการก็ไปเฮ็ดไปสร้างครับโอ้ย พระเอกของเฮานะครับพอนาเจริญ วันนี้ คนเก่าคนเดิม <laughs> นะครับพี่น้องครับคนเก่าคนเดิมครับพี่น้องครับเอ้ย นะครับ นะครับเป็นผู้รับเหมาครับพี่น้องครับ <laughs> เป็นผู้รับเหมา เอามือแรงก็หอหีบหายครับ เป็นผู้รับเหมา โอ้เมื่อวานนี้บ่เมาครับเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี้บ่เมาครับพี่น้อง ผิดปกติครับ วันไหนถ้าไม่เมาถือว่าผิดปกติ โอ้เห็นไหมกึบ <laughs> อุ้ย ดัน ดันพี่น้องดันดันพี่น้องดันอึดอึดอึดโอ้โห ดันถึงไหม
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ ดันสนอข้าเดี๋ยวมาตีกับเต้เจ้าของนั่น เออ เออ <laughs> โอ้ย รอบกระสีแห่งแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้เขาเรียกว่าจันครับพี่น้องครับจันพูดครับรอบครับจงจงเกงเกงคือครับ เป็นความสวยงามยามเช้าครับวันนี้วันเสาร์ครับวันหยุดแห่งชาติครับแต่ ตุลพะเลาะบ่ได้หยุดการเด้อครับน่าเฮ็ดทำไปแล้วครับ เฮ็ดเวียกงานเตรียมการเตรียมงานเตรียมเซ็ง นะครับ กับ ครับพี่นะครับวันนี้มีลุ้น โอ้ยายแพ้เนาะพี่มาเพื่อน อ่ะ ว้า <laughs> ก้นสวนดิ <laughs> คุณน้าไปขุดตะไคร้แม่ตัวคุณน้าก้นสวนโอ้คนมาทางกันนะเนาะวะ ครับ นะครับพี่น้องครับไอ้ พ่อย่ำหนาวมากครับย่ำแรงมากนะครับพี่น้องครับเจ็ดให้เส้นหน้ากะน้ำลดลงมากกะพากันก้นสวนครับพี่น้องครับ อ่า เกิดสวน ทุกมื้อนี้นะครับทุกมื้อนี้กะดีกว่าแต่ก่อนก็คือ ฟังเฮามันบ่พังบ่เพ่ปานใดครับพี่น้องครับก็คือเป็นเอ็ดเขื่อนนะครับว่าจะมีหินถมก็บรรเทาแล้วครับ
แต่เมื่อใหญ่นี่ก่อน
ฮะ นี่บ่
แต่เมื่อใหญ่ไปก่อน
<laughs> ครับกับบ่พังบ่เพ่กะเฮากะ ดินมันอ้นมันถมมาเฮากะเอ็ดยูเอ็ดกินได้คือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้ยครับพี่น้องครับคำหนึ่งสองคำแล้วครับพี่น้องวันนี้ครับ เดือนก็ยังบ่หมดครับตะเวนก็กำลังสีขึ้นครับแม่ <laughs> ตะเวนริ มื้อนี้นะครับก็ถือว่า มาพาพี่พาน้องนะครับมาชมความงามริมฝั่งโขง นครพนมนะครับพิกัดบ้านตาลท่า ตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมตรงข้ามบ้านดอนลับบ้านปุง นะครับ เมืองหินบูน แขวงคำมวนสปป.ลาวครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับเราก็จะไปเอาปลาเล่าแล้วครับ <laughs> บ่าวเอียงคนเก่าคนเดิมครับดีครับผมปูลงมา <laughs> นะครับบ่าวเอียงคนเก่าคนเดิมครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ก็คิดว่านะครับ คิดว่าจะได้คลิปงามๆเด็ดๆครับมาฝากพี่ฝากน้องครับ โอ้ยนะครับพี่น้องครับ เอาให้เห็นวิวทิวทัศน์ชัดพี่ครับพี่น้องครับ
ท่านก็ฟังกินเลย
ใช่ยังบ่นี่ฮะ
ไปไม่ได้ได้เป็น เป็นทึบ
โบ ไหวบ่มันคันหักแล้วอ่ะ
โอ้พันเปิดละ
ผมนอนอยู่บ่
โอ้ฟังกิน
โอ้ยเห็นเห็นจังซี่เว้ย เฮ้ยทำเห็นมาลังกะเอาตึกไปเลย ไปครับพิกัดเราพิกัดเดิมครับสองราวสองเพียด ปากห้วยหนองผำที่เก่าที่เดิม <laughs> เซียนเบ็ดไม้ไผ่ครับ แพกระสังเจ๊ไหลบ้านแก้ง หนองเทาท่าอุเทนจังหวัดนครโอ้ยพี่น้องเลย มือว่านนะครับมือว่านนี่ครับโอ้ยนะครับ อบตหนองเท่ากับจัดงานเซ็งบานครับ จัดงานกีฬาต้านยาเสพติดป้าต้านไว้คักต้านไว้แน่ครับ ตัวลมยางลงไปซ่องซองเบื้องตอนแรกครับเดาเงือบเงือบเงือบอยู่เลาะสนามเดาะเดินบานเดิน ไอ้บานโยนบานทรงนะครับเดาเงือบเงือบอยู่ปุ้ยปานคนเสียเส้นครับพี่น้องครับจนดึกจนดื่นลองลำทำเพลงครับ กระสลองครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นกีฬาส่งท้ายปีเก่าของพี่ของน้องในตำบลหนองเท่านะครับเด้อ สำหรับกีฬานักเรียน กีฬากีฬานักเรียนในเขตอำเภอท่าอุเทนนะครับ โรงเรียนบรรพไทยก็เป็นเจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อ ประชาสัมพันธ์ไปหาพี่หาน้องครับวันที่แรกว่าจะเอาวันที่สิบสี่ถึงสิบหกนะครับเอาก็เลื่อนขึ้นมา ย่นเข้ามาเป็นวันที่สิบสามถึงสิบหกธันวาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับสามมึง สามคืนนะครับ <laughs> เฮ้ยนะครับนครพนมเฮาดูนพุลฮอดบ้านแพงครับพี่น้องครับ จะหลายจุดหลายบอลนะครับถนนพนมบ้านแพงนะครับกะหลายจุดหลายบอลกับกำลังเฮ็ดกำลังสร้างถนนครับ นะ นะครับบางบอนก็มีจุดยูเทิร์นก็อยู่ไกลหน่อยนึงพี่น้องก็ อย่าสวนเล่นเด้อครับพี่น้องเด้อ ตำกันส้นกันมาล่ะ นอกจากจะได้ซ่อมตนเองแล้วยังซ่อมให้กับ ประกันภัยมันมันนำเอาเลยครับ บ่เป็นแต่เจ้าของนะครับ หน้าพ่อหน้าแม่เฮาก็สิเป็นไปอีกนะครับทกมักสนเล่นครับเอ็ดให้ผู้อื่นเสียชีวิตน้ำแห้งเต็กครับพี่น้องครับเพราะนั้นกะไก่เนี่ยกะอดซาเอาครับ นะครับคนออกแบบมันอยู่กรุงเทพครับแต่ว่าคนใช้อยู่ที่บ้านเรา
นี่
ฮะ
ตัวนึงก็บ่มี
โอ้นะครับมื้อนี้นะครับ หากินบ่มานครับโอ้ครับพี่น้องครับเชียนไม้ไผ่กระดึงแล้วครับเมื่อกี้นี่กรึบเลยครับ ตื่นเช้าให้มีเก้าแนวยามเพิ่นวะ <laughs> เออเออ แนวยามแรกของเฮา มีจัด นะแปลว่ามีจัดครับ อากาศมันจากหนาวในเมื่อคืนนี่ มันจากหนาววะ
มันบ่หนาว
ตาเว้นขึ้นแล้วครับเป้ยสวยสดงดงามมากครับพี่น้องครับ ทางฝั่งบ้านดอนลับเด้อครับเด้อทางใต้พุ่นนะครับใต้พุ่นนะเป็นจังหวัดนครพนม อ่าตะเว้นขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ได้บ่ทันอยากตายตื่นมาเบิ่งตะเว้นเด้อถ้ายังเห็นตะเว้นอยู่แปลว่าบ่ตายครับ
โอ้ตัวหนึ่งก็บ่มี เบิดบ่มีจักตัวเลย
โอ้ยพี่น้องทางปากสั้นเนาะ <laughs> ผู้งูเหลียวเบนแล้วครับมื้อนี้ครับฟ้าหลัวครับ อืม เปิดพักกังออกมานั่งอยู่หิมคลองอืมคุณได้ครับหมอลำครับโอ้ เมื่อคืนนี้กับหมอลำอบตครับป้าโถ เชียร์บักหาหกทุ่มพุ่นละอบตลำครับพี่น้องครับ <laughs> หมอเพิ่นบ่ได้ลำครับ <laughs> มีแต่อบตลำ หมดหนึ่งราวหนึ่งเพียดแล้วครับไปจัดครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับ
เดี๋ยวให้บ่ได้ก็เบิ่ง
อืม ก็คิดว่านะครับพาพี่พน้องมาชมบรรยากาศยามเช้านะครับริมฝั่งโขงอันนี้เป็นฝั่งไทยครับพี่น้องครับ ฝั่งไทยแต่นี่ ก็จะเห็นในพวกกระสังนะครับ เลี้ยงลายเป็นริมฝั่งแม่น้ำโขงครับอันนี้ทางเหนือกับเลี้ยงลายนะครับพี่น้องนะครับหาอยู่หากินลัดเศร้านะครับ ก็ตึกสะดุ้งแน่
ไว้จับตัวเยอะเลย
ตึกสะดุ้งแน่ตึกเบ็ดแน่ตึกเบ็ดหรือว่าตกปลาครับ บ้านแถว คนริมโขงแถวนี้เนี่ยเป็นห้องว่าตึกเบ็ดครับ นะ บางคนก็เข้าไปทั้งกาฬสินธุ์ขอนแก่นสารคามก็ว่าซิดเบ็ด ลงไปทั้งโคราชลงไปเพื่อก็ตกปลา เนี่ย <laughs> โอ้นะครับ ห้องบ่คือกันแต่ว่าอันเดียวกันเด้อครับพี่น้องเด้อ อืม ซิดเบ็ด ตึกเบ็ด ตกปลา อันเดียวกัน นะอู้เอาอีกแล้วดึงเอาดูเทพนั้นเลื่อมมามาบในแม่นได้ครับพี่น้องกัน
ฟ้าเลย
ปลาเล่นไฟปลาปาก ค่ำ
ยามมื้อแลงเจ้าเบิ่งน้ำขอนป๊าดนกซากซาก
อืม ใช่มองอ้อมมาได้ป่ะตาหนุ่ม
โอ้ยข่อยใส่แล้วมื้อละบ่จักตู้
เอามองปิวใส่
อืม
บ่เข้าเลยดิ
บ่
อ๋อเป็นยังไงวะ
มันหลุดลักคือจะตาย
มันลักบ่ น้ำใสมันลักบ่
มันเห็น มอง
มันเห็นแล้วเป็นเท่าครึ่งใช่กันแล้วบ่เข้าแล้ว
เออเนี่ยแหละ มันน้ำใสเนาะ
ราวที่สอง ไม่ใช่ลาวนะครับราว ราวนี่แปลว่าเพียดครับ ถ้าลาวอีเลียจักปูดครับพี่น้องครับ ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาสาวลาวเด้อเด้อ
โอ้ยมันก็มี
หาตัวผู้เฒ่าหลายเด้อ <laughs> ผู้เฒ่าก็มีหัวใจ เข้าใจบ่ โดย <laughs> โดย ครับพี่น้องครับโอ้ยนะครับอันนี้ก็เป็น เอาแล้วครับพี่น้องครับแต้มที่หนึ่งมาแล้วแต่แล้วแล้ว วันนี้พระเอกของเราเป็นไอ้โม่งครับ
เย้
อืม ดิ้นครบครบครับว่าเต้นดิบดิบ
อืม
เห็นว่าดิ้นครบครบนี่นะครับพี่น้องครับดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆเอาโยมมา เออมา เออ เบิ้งครับพี่น้องครับเบิ้งครับมันจะโยนมาครับ ครับพี่น้องครับ ตาสะโอลกตาสะโอลเฮ้ย
โอ้
ไหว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 
ไอ้โมง
มีเพื่อนมาไหม
มีเพื่อนบ่
แรงว่าได้สองตัวบอกว่าแรงว่า
อืม แสดงว่าไม่จะตัว
ฮะ
ที่เศร้าว่านี่ได้สองตัว
บ้า
มีเพื่อนไม่อยู่ มีเพื่อนเลยบ่ มีเพื่อนแม่
วันนี้ครับก็สิไปไหลมองครับพี่น้องครับมองสองสั้นนะครับสิบสี่เส้นครับ สิบเออกับหกเส้นครับพี่น้องครับพิกัดครับดอนเกษตรบ้านดอนลับ แขวงขมวดสปปลาวตำรวจลาวจะฝ่ามาเด้อเอาปลาไปขายก่อน <laughs> เว้าแล้วก็ไป ไอ้ ฮะ บ่ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับเข้ากลับมาฮอดนะครับเรียบฟังดอนเกษตรนะครับบ้านดอนลับ นะครับบ้านดอนลับเมืองหินบูนแขวงขมวดสปปลาวครับวันนี้เฮาสิลอยเอาปลาลาวไป เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับ เอาปลาลาวไปเลี้ยงเมียไทย <laughs> นะครับเอกการไหลมองครับพี่น้องครับไหลมอง อู้เฮาสิไหลไปทางลาวได้ครับ <laughs> โอ้ ว้าย ปกติเฮาสิเอาเหือไปทางไทยครับมื้อนี้เฮาสิเอาเหือเข้าไปทางลาวครับเดี๋ยวโยนลงไปแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับมองของเฮานะครับมองของเฮากับเป็นมองสองสั้นครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มองสองสั้น นะ มองสองสั้นขนาดสิบสี่กับหกเส้นบ่ตาหนู สิบสองกับสี่เส้นครึ่งครับมื้อนี้ครับบ่เอามาครับมองไงครับมองสิบหกสิบสี่บ่มามื้อนี้เอามองสิบสองเส้นนะครับ สิบสองเส้นกับสี่เส้นครึ่งครับพี่น้องครับ วันนี้ให้ดูนะครับพักพุทธนะครับกับแม่นธาตุนะครับธาตุกลางน้ำนี่เป็นไงเป็นที่สังเกตของ ล่องน้ำลึกนะครับในของแม่น้ำโขงสมัยโน้นสมัย ใส่เหือใหญ่ครับ พี่ทั้งพี่ครับพี่น้องครับแต่พี่ก็เป็นดอนเกษตรครับทางหลังเฮานะครับพี่น้องครับ นะ ให้ขึ้นบ่ โอ้ นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นดอนเกษตรเพิ่นมองควักขึ้นครับเนี่ยควักขึ้นทั้งเทิงครับ แต่เป็นการทุ่นนะไม่ให้เรือนะครับไหลเร็วเกินไป ไม่ใช่ไหลเร็วนะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำโขงก็ใส ปานน้ำทะเลนะครับคุณ นี่นะครับเขาเรียกกวักครับพายเหือครับพายเหือกับวิธีพายเหือนะครับวาดอันนี้เป็นห้องวาดนะครับพี่น้องครับ <laughs> นะ อันนี้วาดครับพี่น้องวาด วาดแล้ววาด <laughs> ฝีมือตุล่มนี่บ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ทางเหนือนะครับทางเหนือเป็นเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคับไส้นะครับพี่น้องเด้อฟู้ยเป็นเท่าไหร่เนาะสาวทาง บ้านนาอินสาวทางทางแบง <laughs> ทางแบงลักเศร้าไปแต่เนาะสาวทางเมืองเวียงทองเป็นจังได้อยู่ดีมีสุขอยู่บ่ ได้ลูกได้ผัวแล้วก็ได้
การลงใต้เนี่ย
ฮะ
ความ
เอาทางใต้บ่ โอ้โหวันนี้เอาลงทางใต้ครับวันนี้วาดลงทางใต้ครับพี่น้องวาดโอ้หันหน้าเข้าไปหาตะเวนเล่านะครับ ยำไดเมาเหล่านะครับพระเอกเข้านะครับยำไดเมาเหล่าแล้วก็มาถึงล่มเล่าแล้วก็มีแห้งครับโอ้ย
ว่าลงว่าลงไว้
วาดครับพี่น้องครับโอ้ ต้องออกกำลังแต่เช้าครับพี่น้องครับ เฮ้ย พอ บ่วาดเลยบ่ พายบ่ไปดิ พายไปทางคอบ่ โอ้พายไปทางคอครับพี่น้องครับ <laughs> อุ้ย เออคือไปหาไอ้นอกแคมนอกข้าอยู่ไอ้ดอนนี่ไปปันลูกปันแม่กินไปยังเหรอ อันนี้เป็นดอนเกษตรนะครับพี่น้องครับ ดินดอนในแม่น้ำโขงทุกแห่งเนี่ยเป็นของพี่น้องสปปลาวเด้อ โอ้ยนะครับบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ พี่น้องครับอันนี้กะ พี่น้องไปหาอยู่หากินกันละมั่งค่ะระมัดระวังนะครับเออ ดินดอนนี่มันเป็น โอ้เอาหางลงละ โอ้ยคนสั่งเอาหางลงนะครับหัวสั่งหัวสั่งหางนะครับล้อหน้าสั่งล้อหลัง คล้องกันสั้นๆหน่อยนะ
ของ
ฮะ โอ้
มั่ง
นะครับพี่น้องครับมองของแล้วมันบ่ไหลเลยครับพี่น้องครับ ลุ้นแล้วบ่ เฮ้ โอ้ย นะครับมองของพี่น้องมองของ พูนครับปูบ่ไหลครับพี่น้อง เห็นตึงเลย โอ้ยอย่าเป็นขอนอยู่เด้อบัดนี้อีพ่ออีแม่เอ้ยบัดนี้ หรือปลาใหญ่บ่เหรอ ได้มื้อนี้ละได้ปลาใหญ่สิเอาไปก้อยครับพี่น้องครับ หาอ้ายหาน้องนะครับมาเอ็ดเวียกเอ็ดงานซอยอยู่บ้านบ่ท้ายครับพี่น้องเสียปลาไปก้อยแล้วโอ้ยปลาก็เด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย สิบ่ได้ปาดบ่อย โอ้ยจะเป็นขอนไม้เด้อพี่น้องเด้อดิ ปาดเถอะ ใครยกขันจะคลองข้าวมัน เราจำเป็นต้องกู้นะครับพี่น้องเอ้ย ป้า ไม่เล่าที่ไหลมาเนี่ย ยังบ่ฮอดบ่คลองบ่ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ยำได้กลืนยังแล้วอันนี้ฮะ บ่ได้ยำได้กลืนยังแล้ว นี่แหละครับฮอดแล้วครับบ่อนมันของครับพี่น้องมันอย่างดื้อ จะเอ๋มาซะดูป่าใหญ่ อย่าให้เสนอคำว่าปาดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ของขออย่าให้เสนอคำว่าปาด ภาษาอีสานวรรคำเมื่อนี้เสนอคำว่าปาด <laughs> ปาดก็คือ ไอเอามีดนะครับไปฝานออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น หรือว่าไอ้ซับให้มันไอ้ไอ้ไอ้ฝานออกให้มันเป็นหลายๆตอนหลายๆเปียงเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าห้องว่าปาดครับอย่างเช่นปาดซีน ปาดมองไปประมาณนี้ครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ยมันคล้องทั้งหัวมันพี่ใครอยู่ อันนี้จะว่าง่ายเด้อพี่น้องเด้อเออกู้มองเอ็ดมองอย่าว่าง่ายเด้อ <laughs> บ่มีความชำนาญอย่าหาทำ นะ บ่บ่ได้ฝึกบ่ได้เฮียนบ่มีครูบาอาจารย์อย่าหาทำ
พอเพียงนะ
ฮะ โอ้ พี่น้องครับช่วยด้วยร่วมด้วยช่วยกัน ปลอมครับพี่น้องครับนี่แหละปลอมครับ เอ้ยเอาน้ำใส่ประมาณอันสามสิบส่วนสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง อาวุธ สงสัยนะครับวันนี้นะครับสงสัยจะได้เสนอคำว่าปาดแท้ๆครับพี่น้องครับ <laughs> เฮ้ยนะครับหมานผัดหมานแบบนี้ครับ หลุดบ่ จิบ่ได้พายเหือดันบ่เออ เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเหือซอยครับพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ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 เฮ้ย เฮ้ยเราต้องเดินด้วยช่วยกันครับพี่น้องครับปลายเรือดันขึ้นไปอึดอึด อึด อึดอู้อู้เนอะ เออ วันนี้ไม่ยอมเสนอคำว่าปาดแน่นอนเอ้ยเสนอแต่คำว่าดึง ดึงแล้วก็ดัน ดึงแล้วก็ดันบึดจะบึดจะบึดจะบึดบึดจะบึดจะบึดจะบึดโอ้ยพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องโอ้ย ตอนนี้ก็สิรุดพี่น้อง
หักเลย ตึ๊บเลย
เฮ้
เบล
เฮ้ เฮ้ยจะไหนไอ้
มีเครื่องไหม มีเครื่องดัน
เออเดี๋ยว ถ่ายรูปเจ้าก่อน นะครับวันนี้เสนอคำว่าดึงมันดัน นะครับมันคอกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยไอ้ทุลมติดเครื่องก่อนเด้อติดเครื่องให้เพื่อนก่อนพี่น้องเอ้ย ทดสอบฝีมือ นักขับเรือเก่าก่อนเด้อ ฮะ
เปิดชีวิตแล้วเปิดชก เออชกมัน
ใส่
ดึงรถยังมัน
ใส่สวิตช์มันอยู่ใส่นี่
อันนี้แดงๆเลยเออขึ้น
โอ้มันคืออยู่ทางซ้ายนี่
ใช่ก็ดึงรถมึงไปยัง ชกเนี่ย
ตีโชคนี่บ่
เออชกอยู่มาพี่
นี่พี่
เออ
นี่
มันจะเปิดจุดใต้บ่มัน มันมันเล่นเลย
เฮ้
มันที่ยากกว่านั้นนะเธอ ชกตัวอยู่เทิงขนาด
นี่นะ
บ่ตัวดำๆตรงที่นะตัวเออแป๊ะขับอยู่น่ะ
อันนี้คันเร่งหมดตัวเทิงนี่
เออตัวเทิงเขาเล่งเลยเกียร์เล่งเลยดิ
เร่งไปทางไหนเร่ง
ต้องเล่งบ่ต้องเล่งที่ด้วย
ฮะ
เปิดขึ้นได้ที
เดี๋ยวสวิตช์ขึ้นขึ้นเทิงเด้อ ดันลงมา เอาลงมา เป็นยังครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับถือว่าพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศความงามย่ำเศร้านะครับ เอาสองฝากฟังแม่น้ำของบ่เจ๊แจงมาแล้วแจงเอ้ยมือหันว่าสิมาเฮ็ดคลิปตัวตึกสะดุ้งหลดบ่อยู่ว่าฉันไปบ้านพุ่นว่าซั่น <laughs> ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็จากล่าพี่จากล่าน้องไปเพียงนี้นะครับพร้อมกับบรรยากาศความงามของสองฝากฟังแม่น้ำโขงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ตาใหม่มากก็ได้คนป่าก็ได้
ฮะ
แล้วก็ตาใหม่มากก็ได้
โอ้ โอ้ตีกระตา ระวังมือ เอื้อ
ยามันช่วย
โอ้นะครับมันจืดช่องได้แล้ว
นี่ตัวนี้ปั๊บปั๊บ
ตึกอันเบกบ่ฮะเฮ็ดเบกบ่ฮะ
เบรกแล้วฮะยืดเลย
โอ้โหหักขนาดเลย
ไปถึง
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
สองเกตสองเกตสองเกต กระปู เฮ้ย